สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นตลับพระรูปหล่อนะคะ ก็ใบนี้นะคะใส่เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานปี 15 ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นรุ่นอื่นๆก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ นี่เลยค่ะ ไปลองมาให้เสร็จสับนะคะ พระรูปหล่อองค์นี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปี 15นี่นะคะ เป็นของขุนคลังปากน้ำนั่นเองนะคะ ก็ปี 15 คอแอลนะคะ ก็ใส่ได้สวยงามนะคะ ลองฟองน้ำแล้วก็ขึ้นหน้าพลาสติกก็สวยเป๊ะปังนะคะ ก็มาชมกันเลยดีกว่านะคะตลับ detail ของตลับใบนี้นะคะ ก็เป็นแบบหน้าโอไม่ยกซุ้มนะคะ minimal style นะคะ แล้วก็ การแกะลายต่างๆ ใบนี้ทองดีเลยนะคะ แล้วการแกะลายงานเนี่ย งานสวยนะคะ งานสวยเลยนะคะ แกะลายเนียนๆนะคะ สวยงาม ชืบแล้วทองเน้นๆ ใบนี้เนี่ยหนักเกือบ 20 กรัมนะคะ คือน้ำหนัก ทองเน้นๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ด้านข้างปิดสนิทดีนะคะ เป็นลายกระหนกเปลวแบบนี้นะคะ สวยงามมาก แล้วเส้นกระหนกเขาเป็นแบบเส้นเล็กๆ แกะลายเละเส้นเล็กๆนะคะ งานละเอียดมากเวอร์ นะคะ อันนี้ <laughs> เป็นศัพท์วัยรุ่น งานละเอียดมากเวอร์นะคะ สวยงาม แล้วแกะลายเนียนจริงๆนะคะ เนียนมาก เนียนๆฟุ้งๆนะคะ เส้นเล็กๆแบบนี้สวย น่าใช้นะคะ ตลับใบนี้น่าใช้เชียร์ค่ะเชียร์เผื่อท่านไหนตามหาอยู่นะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็ ปิดสนิทเช่นกันนะคะ แล้วก็แกะลายเป็นลายกระหนกแบบนี้เหมือนกันนะคะ เป็นลายเดียวกับข้างเมื่อกี้นะคะ สวยงาม แล้วเป็นเส้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ แล้วห่วงของเขา นั้นก็ยังอยู่ในสภาพดีอยู่เลยนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวซูมเอาก่อน ห่วงก็ยังอยู่ในสภาพดีทั้งสองฝั่งนะคะ ก็คือใบนี้เนี่ยสภาพเหมือนใหม่นะคะ สวยงาม แล้วด้านหลังแกะลายประจำชุดนะคะ เป็นลายแบบที่ สวยอะ เหมือนแบบไม่ซ้ำใครนะคะ เราดูเล่นแสงไฟสวยงามมากนะคะ แล้วก็ แกะลายแบบถี่ๆไปเลยนะคะใบนี้ สวยงาม ชืบ แกะลายฟุ้งๆนวลๆนะคะ ถูกใจมากลายนี้นะคะ แล้วด้านล่างนะคะก็ บานพับต่างๆใช้งานได้ตามปกตินะคะ แล้วก็สภาพใบนี้เนี่ยบอกเลยว่าสภาพยังดีอยู่เลยนะคะ คุ้มนะคะ ไม่มีค่าแรงค่าซีเราก็ได้งานแบบงานดีเลยนะคะ สภาพก็ดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดด้านในกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวมาวัดขนาดของด้านในด้วยนะคะ แน่นมากฝาบานพับไม่หลวมนะคะใบนี้ ขนาดของด้านในนะคะ ขนาดที่ฐานนะคะ ความกว้างที่ฐานของด้านในจะอยู่ที่ 2.1 เซนนะคะ ส่วนความสูงของด้านในนะคะ จะอยู่ที่ 3 เซนค่ะ แล้วก็ปิดนะคะ กึบกึบนะคะ สนิทนะคะ ความสูง ความกว้างที่ฐานของหน้าจอนะคะ จะอยู่ที่ 1.9 เซนนะคะ ส่วนความสูงที่หน้าจอนะคะ จะอยู่ที่ 2.7 เซนนั่นเองนะคะ ก็ใส่เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปี 15 นะคะ หรือว่าจะเป็นรุ่นอื่นๆก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ ก็ใส่รูปหล่อหลวงพ่อเงินปี 15 เราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นแรกเนี่ยรูปหล่อหลวงพ่อเงินรุ่นแรกเนี่ย ใบนี้อาจจะเล็กไปนะคะ เพราะว่าพระของรุ่นแรกเนี่ยจะค่อนองค์ของรุ่นแรกเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่กว่าปี 15 นะคะ ก็แต่ใบนี้เป็ดใส่ปี 15 ได้พอดีสวยงามเลยนะคะ ก็เชียร์เลยนะคะ เผื่อท่านไหนตามหาอยู่นะคะ แล้วใบนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะคะ หนักเกือบ 20 กรัมนะคะ หนัก 19.14 กรัมนะคะ ทองเน้นๆนะคะ ก็ท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหนนะคะ หรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่ง สอบถามได้ทาง LINE @tk666 หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิตินะคะ หรือด่วนโทร 0899866685 ได้เลยนะคะ หรือว่าท่านไหนอยากแบ่งปันตลับทองกรอบทองเศษทองพระทองคำนะคะ มาแบ่งปันส่งรูปภาพมาประเมินราคาคร่าวๆก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าจะมาที่ร้านเลยก็ได้นะคะ ร้านเนี่ยจะอยู่ชั้น 3 ห้างมดิฟงามวงวาน ติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยนะคะ ก็ร้านเนี่ยเปิดทุกวันตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์นะคะ ก็ เรียกได้ว่าเรา เปิดทุกวันเลย แล้วก็ครบจบในที่เดียวนะคะ เป็น one stop service นะคะ จะเป็นพระเครื่องก็ได้เช่นกันนะคะ มีเฮียตีบางปูกับเฮียคำปากน้ำอยู่นะคะ แล้วก็ พระทองคำสร้อยทอง ตลับทอง เศษทอง กรอบทอง รับหมดนะคะ ทั้งรับซื้อขายแลกเปลี่ยนแบ่งปันเทิร์นต่างๆนะคะ ก็ คินฐิติเนี่ยยินดีบริการมากๆเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะคินฐิติขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะใบนี้เชียร์เลยค่ะ สวยมากนะคะ ขอบคุณค่ะ